ทำอะไรครับนี่
ก็เล่นเกมอยู่เหมือนกันแหละ
ก็เล่นเกมอยู่เหมือนกันแหละ
แล้วคือปัดหนีเลย
เฮ้ยน่ารักอ่ะได้มองกล้อง
อะไรอ่ะ
โอ้พี่
ฮะ
พี่
หน้านางสาว
พี่
ชาย
ว่า
หน้านางสาวทำไม นางฟ้าหรือนายคะเนี่ย
แล้วพี่สวยไหม
สวยค่ะเลิศ
ดูกีตาร์ดิ
คือปึ้ง
เลิศ ก็หันมา ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เอามดลูกหนูไปเถอะหนูให้
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่ชอบมดลูก
หนูให้นมด้วยพี่เอาไปเลย
พี่เหมือนผู้หญิงปะ
เหมือนมากพี่สวยกว่าหนูอีกอ่ะพี่จริง บ้านอยู่ไหนหนูส่งมดลูกไปให้ พี่ส่งจู่มาเดี๋ยวนี้
พี่ใส่วิกมันเลยไม่ค่อยเหมือนจริงตอนเนี้ย
ว้าพี่เหมือนมาก
เมื่อกี้ถ้าพี่ไม่พูดนี่หนูคิดว่าเป็น
ใช่คือคิดว่าพี่เป็นผู้หญิงแล้วจะถามด้วยว่าใช้ cushion อะไร
cushion คืออะไร
สวยมากพี่ไม่ได้แต่งหน้าเหรอ
ไม่แต่ง
พี่ใช้อะไรรองพื้นก่อนแต่งเครื่องสำอางหรือว่าไม่ได้ใช้
เธอใช้ เธอใช้อะไร รองพื้นก่อนปะ
โอ้ยพี่แฟนพี่แต่งหน้าสวยมาก พี่แต่งให้พี่สวยมาก
อะไรคือ cushion ก่อน <laughs> เอากูเอ cushion แหละใช้ cushion ก่อนแต่งหน้าใช่ไหม อ่าใช่ใช่ใช่
cushion อะไรพี่
ใช้เอ cushion แหละ ตีลิควิด
Skintific
เออนั่นแหละ Skintific
พี่ หนูใช้ Skintific หนูยังไม่สวยเหมือนพี่เลย
มันเป็นเอทิต้นเอกำเนิดอะ ผิวหน้าเราอาจจะไม่เท่ากัน
พี่หนูให้มาลูกถ้าวันหนึ่งพี่อยากได้พี่ติดต่อหนูมานะ
โอเคโอเค โอเค
น้องเนี่ยสวยมาก
แต่
พี่อย่าพูดนะพี่เชื่อหนู
อย่าพูดเหรอโอเคโอเค
ผู้หญิงเหรอ
ใช่ผู้หญิง
โอ้ยเหี้ยกูสู้ไม่ได้
<laughs> เอาไม่สู้ไม่ได้อะแล้ววันนี้คือถ่ายจากมุมไหนเนี่ยอ๋อในมองในมุมกระจกใช่ปะ
ใช่อู้สวยเกินนี้กูคิดว่าผู้หญิง อี
ทำไมอ่ะ
สวยเกินเนี่ยสู้ไม่ได้
ไม่มีคิดว่าเป็นเกย์หรือเป็นอะไรเลยเหรอ
ตอนแรก ปึ๊บมาคิดผู้หญิงเลย เนียนเลิศสู้ไม่ได้
พี่ไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะ
อุ้ยน่ารักจังเหมือน
พี่น่ารักมากอ่ะ
เหมือนอะไร
เหมือนญี่ปุ่น
เหมือนญี่ปุ่นเหรอ
ใช่สวย
อะไร
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย <laughs> เสียงชัดขนาดนี้ยังคิดว่าเป็นผู้หญิงอีกเหรอ
แล้วพี่ได้เป็นอันนี้เป็น LG ปะเนี่ย
อะไรนะ
พี่ได้เป็น LG ปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นพี่ผู้ชายนี่แหละแต่แค่ลองแต่งหญิงไงดูดิว่ามันจะเหมือนผู้หญิงปะ
เหมือน
เหมือนปะ
เหมือนมาก เหมือนแบบว่าผู้หญิงแบบสไตล์แบบว่า ญี่ปุ่น
นี่เคนจิ ผู้สาวผู้สาวเคนจิ ไปไป ไปผู้สาว
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับว่าไงครับ
สวยไหม
สวยครับสวยครับ
สวยเกินปะ
ควายใหญ่ไหมควายใหญ่ไหม
เท่าแขนอะ
โอ้โหควายเท่าแขน
โอเค thank you มากครับลุงครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
โอ้
เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ
พี่พูดใหม่ได้ไหมได้ไหม
ว่าแหละ
สวัสดีครับ ทำไมผู้ชายดูสิ้นหวังจัง
ไอ้เว้ยอยากเสือสายตา
สวยปะ
สวย
สวยสวยสวยเลย ตอนแรกกำลังจะชมว่าสวย
อืมเอาแล้วสวยไหมล่ะตอนเนี้ย
สวย
อ๋อโอเค เฮ้ย
เฮ้ย สงสัยอยากได้มดลูกเลยติดต่อกลับมา พี่หนูขอโลเลยหนูพร้อมละพร้อมตัดละ
พี่ไปปรับแต่งหน้าม้าขึ้นให้มันแบบกระจายกระจาย
พี่สวยอะ พี่
อ่ะ
หนูอยากหล่อเพื่อพี่เลยอะ
เออใช่พี่เดี๋ยวหนูรอให้แป๊บนึงแป๊บนึง ปลอมแปลงร่างแปลงร่าง หนูรอเลยซ้ำเนี่ยแหละพี่
เฮ้ย
พี่สวยจริง
สวยกว่าเราใช่ปะตอนนี้
มาก
ใช้อันเดียวกันเนี่ยแต่ทำไมเรา
โอ้เซนเตอร์
อันเดียวกันพี่
โอเค
เดี๋ยว คือพี่ใช้แค่อันเดียว
เขาใช้เป็นร้อยล้านอันนะพี่
แต่ก็ยังไม่ดีเท่านี้
หนูใช้3กระปุกหนูยังไม่สวยเท่าพี่เลย อันเนี้ยพี่สวยจริงอันเนี้ยคือไม่อวยแบบไม่ฉ่ำไม่อวยแบบไม่เวอร์อะยังพูดกันอยู่เลยว่าพี่อะสวยมาก
เหรอ สวยปะ
มีคนบอกพี่ว่าสวยป่ะหลังจากปัดไปอ่ะ
มีก็มี
บอกแล้วว่าสวยจริง
ชอบใช่ไหมล่ะ เรา
มาก
เราแมนเพื่อพี่ให้ได้ไหมล่ะ
ได้
ให้ยังได้เลยพี่
ใช่
ชกมวยก็แบบ
เอ้ยได้เหรอ
ไหวอะ
เปรี้ยงป้าง
เธอปกป้องเราได้ใช่ไหม
ได้พี่
ได้
ถ้าแบบมีใครเข้ามานี่หนูพร้อมที่จะแบบเอามดลูกชนให้เลย หนูให้ได้ทุกอย่าง
คนยังไงวะนะ
โอเคครับพี่
โอเคครับขอบคุณครับ thank you
อะไรสด
จริงเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์
โอ้โหเฮียไม่เฮียแต่แม่งสวย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรอย่าเพิ่งอ่ะ
สวัสดีพี่
หวัดดีหวัดดี
สวัสดีเจ
กูแอบรักไป2 วิเลย
<laughs>
หนูชอบพี่ชื่ออะไรเนี่ย
นะ
เพื่อนหนูชอบพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อพอลลี่
พอลลี่คุกพอลลี่พอลลี่ซันเดย์พอลลี่ซันเดย์ใช่
ยังไงอ่ะ ชอบเลยปะ
แต่แม่งโคตรสวยอะ
เพื่อนหนูอยากจูบเลยอ่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะไอตกใจอะไร
Lady boy.
เฮ้ย
Lady boy, my God.
How do you know? How do you know? How do you know?
Huh?
How do you know lady boy?
It's very obvious.
Obvious.
We tell with our eyes. Like if we see a person, we see it's a lady boy. We can tell. Yes.
No, I'm boy, but I'm dressing like a woman
Lady boy Gone.
for YouTube.
Lady boner gone.
I'm so pretty. No เลยเหรอ <laughs> Where you from?
Look, we're matching. We're from Denmark.
Denmark.
Yes.
I'm from Thailand นะ
That's very cool. สวัสดีค่ะ
แต่ว่าเอ้ย you can speak Thai?
No.
No เหรอ ฉันรักคุณ
Huh?
ฉัน
Don't smoke, you fucking bitch. I try to